ต่อไปเราจะถักส่วนปากนะคะ ปากแอดมินก็จะใช้เป็นไหมสีเดียวกับที่ทำปลายหางอะค่ะ สีออกขาวครีมนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราจะถักด้วย 6x ค่ะ เพื่อนๆก็พันไหมไปที่นิ้วนะคะ แล้วก็ถักเข้าไปในวงกลมนะคะ 6x นะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ ดึงงานเข้าหากันได้เลยค่ะ แล้วก็เอาไหมพรมสีอื่นมาขั้นแถวนะคะ แถวที่2ค่ะ ถักด้วย 2V V ที่1 V ที่2 ต่อด้วย W W ก็คือถัก X ลงไปในช่องเดียวกัน 3x ค่ะ 1 2 3 ต่อด้วย 2V V ที่1 V ที่2 หลักสุดท้ายถัก W นะคะ ก็คือถัก X ลงไป 3x ในช่องเดียวกัน ต่อไปแถวที่3 แถวที่3ถัก x อย่างเดียวค่ะ แถวนี้ก็จะได้ 14x นะคะ นี่ค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จบแถวที่3ปิดงานได้เลยค่ะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมขึ้นมาลอดห่วง ถักโซ่1นะคะ ดึงไหมสัก2คืบ 2คืบกว่าๆนะคะ เอาไว้ใช้เย็บค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาถักชิ้นส่วนต่อไปกันค่ะ ไปเราจะถักชิ้นส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนหน้าท้องค่ะ ส่วนหน้าท้องเนี่ยเราจะเริ่มต้นงานด้วยการถักโซ่9โซ่นะคะ เพื่อนๆพันไหมไปที่นิ้วเหมือนเดิมนะคะ แทงเข็มเข้าไปค่ะ ควักไหมเข้ามาถัก แล้วก็ดึงค่ะ อันนี้ล็อกงานไว้ก่อนนะ เราจะเริ่มถักโซ่นะคะ ถักแบบนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ ต่อไปค่ะ ถักกลับไปในโซ่ที่8นะคะ ถักด้วย V ก่อนค่ะ V แล้วก็ตามด้วย 6 6x ค่ะ ถักไล่ไปเลยค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ หลักสุดท้ายค่ะ ถัก x ลงไปในหลักเดียวกันเนี่ยค่ะ ทั้งหมด 3x ก็คือ W นะคะ 2 แล้วก็ 3 ถักมาที่หลักถัดมานะคะ ถักไล่ไปอีก 6x ค่ะ 1 2 ไหมที่ตอนเริ่มต้นนะคะ ก็พาดไว้ตรงกลางตอนถักอะค่ะ มันจะถูกซ่อนไปด้วยนะคะ 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ เหลืออีก 1 หลักเราก็ถัก 1x ค่ะ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนไหมที่เราตอนเริ่มต้นแล้วเราถักซ่อนไปค่ะ เพื่อนๆตัดออกได้เลยค่ะ ต่อไปแถวที่2นะคะ เพื่อนๆเอาไหมพรมมาคั่นก่อนนะคะ แถวที่2เราจะเริ่มด้วย 2V ค่ะ V ที่1นะคะ V ที่2แล้วก็ 6x ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ ต่อด้วย 3V ค่ะ V ที่1 V ที่2 V ที่3 ตามด้วย 6x ค่ะ 1 2 3 4 5 6 เหลือหลักสุดท้ายถักด้วย V ค่ะ ต่อไปแถวสุดท้ายแถวที่3นะคะ ถักด้วย V 4V ค่ะ V ที่1 V ที่2 V ที่3 V ที่4 ต่อด้วย 6x นะคะ 1 2 3 4 5 6 ต่อด้วย 6V นะคะ V ที่1 V ที่2 V ที่3 V ที่4 V ที่5แล้วก็ V ที่6 ต่อด้วย 6x ค่ะ 1 2 3 4 5 6 เหลือ2หลักถักด้วย V 2V ค่ะ 1 2 ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จบแถวนี้ปิดงานได้เลยค่ะ แทงเข็มไปช่องถัดไปนะคะ ควักไหมมาลอดห่วง ถักโซ่แล้วก็ดึงยาวเลยค่ะ 3 คืบได้ค่ะ นี่ค่ะ ได้ชิ้นส่วนครบทุกชิ้นส่วนแล้วนะคะ เดี๋ยว เรามาเย็บประกอบกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเย็บจากเราเย็บหัวกับตัวให้ติดกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทีนี้หัวกับตัวเนี่ยค่ะเพื่อนๆเราปิดที่ หลักเท่ากันนะคะ ก็คือ 16 16x นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเราเย็บต่อกันเนี่ยค่ะ มันก็จะง่ายนิดหนึ่งนะคะ ก็คือเย็บหลักต่อหลักไปได้เลยนะคะ อันนี้ไหมเนี่ยจะเป็นไหมที่เหลือจากส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆก็ไปแทงที่หัวค่ะ แทงเข้านะ แทงเข้าด้านในแบบนี้ค่ะ แทงไปหลักไหนก็ได้ค่ะ ระวังใยนิดนึงนะคะ แล้วก็พอลงมาติดที่ตัวแล้วนะคะ ให้แทงจากด้านนอก ในหลักถัดไปอะค่ะ ที่ตัวนะคะ แล้วพอไปแทงที่หัวเนี่ย ให้แทงเข้า แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลงมาข้างล่างแทงจากด้านนอก ขึ้นไปในหัวแทงจากด้านใน นะคะ เพื่อนๆก็แทงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ติดกันแล้วค่ะ พอติดแล้วเพื่อนๆก็ปิดงานนะคะ แทงเข็มไปในตรงไหนก็ได้ค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็ขมวดปมสักปมหนึ่งนะ แล้วก็แทงเข้าไปซ่อนไหม แทงไปที่หัวหรือที่ตัวก็ได้ค่ะ ที่เป็นสีเดียวกันเนี่ยค่ะ ถ้าไหมเหลือเยอะก็ซ่อนสัก2ที3ทีได้นะคะ ค่ะ ส่วนหัวกับตัวติดกันละ ทีนี้ดูว่าจะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้านะคะ ของแอดมินจะเอา ตรง คือต้องเราดูตรงรอยต่อค่ะ ถ้าตรงไหนที่มันมีรอยต่อแล้วก็เอาไว้ด้านหลัง นะคะ เดี๋ยวมาเย็บส่วนอื่นต่อนะคะ ไปเดี๋ยวเราเย็บส่วนแขนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆให้เอาแขนนะคะ มาเย็บด้านบนเนี่ยค่ะ ด้านปลายเนี่ยนะ บีบเข้าหากัน แล้วก็เย็บให้เขาติดกันก่อนนะคะ เวลาเราเอาไปเย็บติดกับตัวค่ะ มันจะเย็บง่าย เหมือนเป็นงานชิ้นเดียวอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เย็บประกบให้เขาติดกัน จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พอได้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็เอามาทาบ ที่ตัว ตอนทาบอะค่ะ กะให้เนี่ยค่ะ ดูให้แขนเนี่ยมันอยู่ตรงกับส่วนขา ดูด้านหน้าแบบนี้นะคะ ด้านข้าง แล้วก็พอเวลาไปเย็บอะค่ะ ไม่ต้องเย็บตรงรอยต่อเลยนะคะ ให้เถิบลงมานิดนึงนะคะ เถิบลงมาสักช่องหนึ่งอะค่ะ พอได้ตำแหน่งแล้วก็ แทงเข็มได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะ ดูแนวนะ มันตรงกับขานะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้เย็บจริงนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เนี่ยนี่ค่ะ พอได้ตำแหน่งแล้วเราก็เย็บเลยค่ะ เย็บจริงได้เลย เย็บให้เขาติดกัน นี่ค่ะ พอติดกันแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ปิดงานค่ะ ตอนปิดงานก็อย่าลืมขมวดปมสักปมหนึ่งนะคะ แล้วก็แทงเข้าไปซ่อนไหม เหลือเยอะแอดมินก็จะแทงสัก2ครั้งนะคะ แขนอีกข้างหนึ่งค่ะ ก็เอามาเย็บประกบ เหมือนแขนข้างแรกนะคะ แอดมินเย็บไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปต่อกับส่วนตัวเลย นี่ค่ะ เย็บไปแล้วนะคะ ก็จะไปทาบ กับตัวเหมือนเดิมค่ะ เราก็ดูให้มันอยู่ตรงกลาง ระหว่างขาเนี่ยนะคะ จะได้ประมาณนี้นะ พอได้ตำแหน่งแล้วเราก็ เย็บเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เว้นลงมาจากตรงรอยต่อหัวกับตัวสักนิดนึง ให้เขาได้พอมีช่องว่างนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ แอดมินก็จะเย็บให้เขาติดกันเลยนะ ติดกันแล้วค่ะ ปิดงานได้เลย ขมวดปมด้วยนะ นี่ติดแขนแล้วนะคะ ต่อไปแอดมินจะติด ส่วนหน้าท้องนะคะ ส่วนหน้าท้อง จะทาบไว้ก่อนนะ จะติดประมาณนี้ค่ะ ดูให้อยู่ตรงกลางนะคะ ให้มีช่องว่างตรงด้านบนกับช่องว่างตรงด้านล่างให้มันใกล้เคียงกันเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาเข็มหมุดมาช่วยล็อกตำแหน่งไว้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แทงล็อกตำแหน่งไว้ นี่นะคะ ประมาณนี้นะเสร็จแล้วเราก็เย็บเลยค่ะ วิธีการเย็บนะคะ จะเย็บเหมือนเย็บผ้าด้นถอยหลังอะค่ะเพื่อนๆ แทงมาข้างหลังก่อน แล้วก็แทงขึ้นไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ ไม่ต้องดึงแน่นนะ แล้วก็มาแทง ถอยหลัง มาที่จุดที่เราเอาเข็มแทงเข็มมาค่ะ เนี่ยค่ะ ทำเหมือนเดิมอะค่ะ ค่อยๆเย็บไล่ไป ตอนดึงก็ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นลายเหมือนลายโดนดึงมันจะไม่สวย ติดกันแล้วค่ะ ติดกันแล้วเพื่อนๆก็ ปิดงานนะคะ เกี่ยวไปในส่วนของสีขาวนี่แหละค่ะ ขมวดปมสักปมหนึ่งนะ แล้วก็แทงกลับ แทงเข้าไปซ่อนไหมในส่วนเนี่ยให้มันมาทะลุที่สีขาวหน้าท้องเราเนี่ยค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเย็บส่วนต่อไปกันนะคะ